สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเบนในคลาสศิลปะอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนั้น เด็กๆ สังเกตภาพที่ปรากฏขึ้นมาบนนี้สิคะ ทราบไหมคะว่าเป็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รถไฟ เอ๊ะแล้วเด็กๆ ทราบไหมคะว่ารถไฟคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยอะไร เก่งมากค่ะ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า รถไฟชนิดนี้เรียกว่ารถไฟฟ้า BTS นั่นเองค่ะ และกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ก็คือกิจกรรมการเดินทางแสนสนุกนั่นเอง ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วหยิบอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
กิจกรรมเดินทางแสนสนุก โจทย์ให้เด็กๆ ระบายสีตกแต่งรถไฟฟ้าด้านล่าง จากนั้นใช้กรรไกรตัดและนำมาติดบนรางรถไฟฟ้าให้สวยงามค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มต้นที่การระบายสีรถไฟฟ้า BTS กันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆ สามารถเลือกใช้สีได้ตามความชอบและความสนใจของตนเองเลยนะคะ สู้ๆ ค่ะ รถไฟฟ้า BTS ของคุณครูเบนใกล้เสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆ ล่ะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ และในขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการใช้กรรไกรตัดในส่วนของรถไฟฟ้า BTS นั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆ ใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวัง ตัดไปเรื่อยๆ ตามเส้นประได้เลยนะคะเด็กๆ สู้ๆ ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราตัดรถไฟฟ้า BTS เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำรถไปวางไว้บนรางรถไฟฟ้ากันค่ะ ให้เด็กๆ ทากาวบางๆ บริเวณช่องว่างนะคะ ใช้กาวเสร็จแล้วอย่าลืมปิดฝากาวให้สนิทนะคะ ต่อไปให้เด็กๆ กะตำแหน่งการวางรถไฟฟ้าให้พอดีกับช่องว่างนะคะ คุณครูเบนเลือกติดจากมุมใดมุมหนึ่งก่อน จากนั้นค่อยๆ ใช้มือรูดเพื่อไล่อากาศค่ะเด็กๆ การทำเช่นนี้จะช่วยให้รถไฟฟ้า BTS ของเราติดกับกระดาษได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เย้ รถไฟฟ้าของเราอยู่บนรางแล้วค่ะเด็กๆ รางก็คือเส้นทางการเดินรถของรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ และโครงสร้างของรางรถไฟฟ้า BTS ก็ถูกสร้างขึ้นให้สูงเหนือผืนดินค่ะเด็กๆ ซึ่งต่างจากรางรถไฟทั่วไปค่ะ จึงทำให้มีเส้นทางการเดินทางเพิ่มมากขึ้น และเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมการเดินทางแสนสนุกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมว่ารถไฟฟ้า BTS ในประเทศไทยเนี่ยมีให้เห็นได้ที่จังหวัดอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ กรุงเทพมหานครนั่นเอง ถ้าเด็กๆ มีโอกาสลองแวะไปดูนะคะ และสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆ ก็จะได้พัฒนากล้ามเนื้อมือ ผ่านการระบายสีแล้วก็การใช้กรรไกรตัดกระดาษค่ะเด็กๆ กิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น คุณครูเบนฝากเด็กๆ ติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเบนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ